ก็มาดิวะ ฮึบ อาวุธเดนจิ โดนน้องส้ม น้องส้ม เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมก็ Minecraft ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Addon Chainsaw Man นะครับผมก็ Addon นี้เป็น Addon ที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาไม่นานนะครับผมก็จะเพิ่มเป็นส่วนของชุด Chainsaw Man เข้ามานะครับผมซึ่ง เอาไว้ลงเล่นๆได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดนะ เอาล่ะ add-on นี้จะมีของไม่มากนะครับผมของมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันในส่วนของชุดเกราะก่อนนะครับชุดเกราะนะครับจะมีแค่ส่วนหัวนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีละอันก่อนเลยนะครับผมอันนี้จะเป็น Control Devil นะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ แฟนตัวยงของ Chainsaw Man ครับซึ่งบางอย่างเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองอันแรกก่อนแล้วกันนะครับผม เวลาเราใส่นะครับผมมันก็จะมี stack ขึ้นด้านขวานะครับผมก็ ผมจะกดให้ดูนะครับอันนี้จะเป็น regeneration นะครับเราจะได้เพียงอันหนึ่งอันนะครับถ้าสมมติเราใส่หนึ่งอันใช่ไหม แต่ว่าเราอยากได้ buff เพิ่มอีก ให้เราหาอันอื่นมาใส่นะครับ อย่างเช่นผมจะใส่เป็นของPower Level อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าของตัวอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ ใส่ไปปุ๊บ ทีนี้เรามาดูนะครับยังเป็น regeneration อยู่นะครับ เราเอาอันอื่นมาใส่ของพระเอกมาใส่นะครับ ปุ๊บ ตอนนี้มันก็จะมีอันอื่นเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็น โดดนะครับผมโดดสูงขึ้นนะครับวิ่งเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ เราอยากได้เพิ่มแล้วก็เอาอันอื่นมาใส่อีกนะครับ ปุ๊บ เนี่ยเยอะเลยนะครับได้ทั้งขุดไป กระโดดสูง regeneration หายใจใต้น้ำแล้วก็ night vision นะครับ เนี่ยโอ้เราวิ่งเร็วมากนะครับ ต่อไปเราจะมาดูของอันนี้กันบ้างนะครับ Angel Devil นะครับเป็นนางฟ้านะครับซึ่งก็ จะมีหัวใจสีทองนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ก็เท่อยู่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันของใครกันบ้างนะครับ โอเคต่อไปอันสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นกันเดวิลนะครับเป็นปืน ซึ่งมันเป็นถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะคล้ายๆพระเอกปะ พระเอกเนี่ยตรงแขนกับหัวนี่จะเป็นเลื่อยแต่อันนี้น่าจะเป็นปืน มันมีไหม อาจจะคล้ายๆนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับอาวุธนี่จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับจะมีอยู่2-3 อันนะครับ เรามาดูกันอันแรกก่อนนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อว่า อะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าน้องน่ารักนะครับ นี่มีท่านะครับ เวลาเรากดโจมตีนะครับเรากดค้างนะครับ มันจะมีท่าในการโจมตีนะนี่ ถ้ากดธรรมดาก็ตีธรรมดากดค้างก็จะมีท่าโจมตีนะครับ ซึ่งไอตัวนี้มันก็หาเก็บได้ตามปกตินะครับเนี่ยเห็นไหมด้านหลังเนี่ยเป้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้เดนจิป่ะน่าจะใช่นะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นดาบนะครับผมจะเป็นของ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าดาบของตัวอะไรนะ แล้วก็ damage ก็ถือว่าผมไม่มั่นใจว่าเยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูแล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็นดาบของ อาคิหรือเปล่าผมไม่มั่นใจกับชื่อนะครับ ดาบนี้ลายค่อนข้างสวยอยู่นะได้อยู่ โอเค เรารีวิวกันในส่วนของเกาะแล้วก็ พวก เจ้า อาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับใส่นี้แล้วกัน โอเค เราจะมา test damage กันนะครับผมมากับเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีหลอดเลือดนะครับตัวนี้ชื่ออะไรผมอ่านชื่อก่อน มากิมะเหรอ ชื่อไม่รู้อ่านถูกเปล่า เดี๋ยวลองดาบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปไหนกันมา damage ก็ ผมมองว่าก็ถือว่าแรงอยู่นะ สีส้มๆของพระเอกนะครับเป็นอาวุธของพระเอกนะ ถ้าตามในเรื่องถ้าจำไม่ผิดคือมันรวมร่างกันใช่ไหม เอามาดูดาบนี้ damage ค่อนข้างพอๆกันนะแต่ผมคิดว่าไอ้ดาบ อันเนี้ยที่ผมถืออยู่น่าจะแรงกว่านะครับ เนี่ย ไม่เหลือนี้แรงกว่าผมว่าน่าจะพอๆกันนะเผื่ออันแรกแรงกว่า ตีหมดครับจังหวะนี้ เราไปดูกันในไข่กันบ้างนะผมว่าไข่มีของ อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับ เราจะรีวิวทีละอันเลยแล้วกันนะ มาดูตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้น่าจะเป็น มากิมะหรือว่าตัวที่เราเพิ่งข้ามไปนะครับผมตัวนี้ก็จะมีหลอดเลือดขึ้นด้านบนด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นเจ้าซอมบี้ เป็น devil ซอมบี้นะครับซึ่ง อันนี้คือไอ้นี่ไอ้หัวชมพูนี่น่าจะเป็นนักล่าปีศาจนะถ้าจำไม่ผิด ก็จะมาล่าพวกซอมบี้พวกผีพวกนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น อาคีเหรอชื่อ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเพื่อนของพระเอกก็คือแบบว่าร่วมสู้ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น เดนจิก็คือพระเอกของเรานะครับ ซึ่งเดนจิเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมจะลองฆ่าให้ดู เวลาเราฆ่าเดนจินะเดนจิจะกลายร่างนะครับ ถ้าเราฆ่าเขาได้ทีหนึ่งนี่ไง เขาจะกลายร่างนะครับเป็น Chainsaw Man นะครับผมซึ่ง จะกลายร่างเป็น Chainsaw Man นะครับผมก็จะมีสองร่างนะครับ ต่อไปจะเป็น เจ้าตัวอาวุธของพระเอกนะก็คืออันนี้นะครับ ก็น่ารักเอาเรื่องอยู่นะ น่ารักดีนะเอ้ยท่าเดิน โอเคต่อไปก็จะเป็นตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเดี๋ยวนะตัวนี้ตัวนี้ จะเป็น ไอตัวที่มีเข่านะครับก็เป็นพวกเดียวกับพระเอกเหมือนกันนะครับผมอยู่ด้วยกันนั้นในเรื่องนะครับ ซึ่งพลังก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ดูเลยนะต่อไปตัวสุดท้ายนะครับผมอันนี้จะเป็น ปีศาจนะครับผมซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันคือตัวอะไรเพราะว่าผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ แต่ก็ถ้าดูตามตรงๆแล้วก็คงจะเป็นปีศาจนะครับประมาณนั้นนะ เนี่ย แต่มันเหมือนปีศาจปืนอะ มีปืนเต็มตัวหมดเลย แต่มันไม่แต่นี่ไม่จัดการนะผมลองเอามามันไม่ยอมจัดการนะ กินได้นะครับ เป็นเหมือนเพิ่มพลังอะไรประมาณนี้นะครับ ลองมาสู้กันดูนะครับว่าผมจะสู้เจ้าพวกนี้ไหวหรือเปล่านะครับมา ตอนนี้คือผมเปิดโหมด Survival นะครับซึ่งสังเกตหลอดด้านล่างนะครับเป็นเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งไอ้มันก็จะมาจากพวกชุดเกราะพวกนี้นะครับที่มันพ่วงมาเยอะนะครับก็ใครที่อยากจะแบบว่าสมมุติว่าเวลาเราใส่ชุดเกราะแล้วเนี่ยเราใส่ชุดเกราะอันเดียวใช่ไหมมันได้ buff แค่อย่างเดียวเราอยากได้ buff เพิ่มเราก็ทำการเอาเกราะอื่นมาใส่ยัดอีกทีหนึ่งนะมันจะได้เกราะเพิ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปสู้กับอันนี้ สู้ได้วะถ้าสู้มันจะตีเราไหม ไอ้ตีวะ เฮ้ยตีแรงอยู่นะ หมายถึงมันอะ มาดิ อาวุธเดนจิอาวุธเดนจิ โดนแน่ ก็มาดิวะ ฮึบ อาวุธเดนจิ โดนน้องส้ม น้องส้ม น้องส้มจากการเรียบร้อย ต่อไปผมอยากสู้กับเดนจิว่ะพระเอกของเราเลย เดนจิเดนจิ ไอ้ยามา มาดิ ลองอุ้ยตีแรงอยู่นะแต่ด้วยความที่ว่าเรามี buff นะครับคือเลือดเรามันรีไวมากนะครับ นี่ไงโดนพลังนี่ อุ้ย โดนพลัง แล้วก็กลายเป็น Chainsaw Man แล้วก็อีกทีนึง ไม่ทำอะไร เฮ้ยวิ่งหนีเฮ้ย เรียบร้อยนะครับจัดการเรียบร้อยก็ถือว่าเราโคตร OP กันเลยนะ บอกเลยว่า OP จัดๆนะครับเอ้ยอะไรเนี่ยเอาตีกันเฉยเลยเฮ้ย แปลกดี ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิป Minecraft ในคลิปนี้นะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบ add-on นี้กันนะครับผมก็ใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับผมมีซีลิงก์ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย